สวัสดีครับคุณผู้ฟัง ช่วงนี้มาติดตามรับฟังรายการจิตอาสาพัฒนา ทางสถานีวิทยุ 912 FM 99.10 เมกะเฮิรตซ์ AM 756 กิโลเฮิรตซ์ วิทยุออนไลน์ และวิทยุออนโมบายครับ วันนี้กระผมอับดุลการี ฮาสนิ ดำเนินรายการ วันนี้รายการจิตอาสาขอนำเรื่อง วันพระบิดาแห่งฝนหลวง มาเสนอให้คุณผู้ฟังได้รับฟังกันครับ คุณผู้ฟังที่เคารพครับ สำหรับความเป็นมาของวันที่ 14 พฤศจิกายน วันพระบิดาแห่งฝนหลวง นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณอันล้นพ้น อันประกอบด้วยพระอัจฉริยภาพ พระวิสัยทัศน์อันกว้างไกล พระราชอุตสาหะวิริยะ และการที่ทรงสละเวลาส่วนพระองค์ แม้ในยามดึกดื่นค่ำคืนอย่างเหน็ดเหนื่อยตรากตรำพระวรกายมาอย่างต่อเนื่องและยาวนาน นับตั้งแต่ที่เสด็จพระราชดำเนินทรงเยือนราษฎรในภาคตะวันออกเฉียงเหนือ เมื่อวันที่ 14 พฤศจิกายน 2498 ทรงพบว่าราษฎรเดือดร้อน พืชผลเสียหาย จากทั้งฝนแล้งและน้ำท่วม ทำให้ทรงเกิดแนวคิดในการแก้ปัญหาทุกข์ร้อนของราษฎรอย่างฉับพลันในขณะนั้นว่า สมควรที่จะสร้างฝายหรือเขื่อนขนาดเล็ก และอ่างเก็บน้ำจำนวนมากขวางทางน้ำ เพื่อป้องกันหรือลดความรุนแรงการไหลบ่า และเก็บกักน้ำไว้ในฤดูแล้ง ซึ่งเป็นการบรรเทาสภาวะแห้งแล้งได้ทางหนึ่ง ที่สำคัญทรงเกิดพระประกายความคิดด้วยความมั่นพระทัยว่าน่าจะนำกระบวนการทางวิทยาศาสตร์มาช่วยให้เกิดฝนได้ และน่าจะมีวิธีการที่จะรวมเมฆที่กระจายอยู่ในท้องฟ้า แต่ลอยผ่านพื้นที่แห้งแล้งไปหมด ดังที่ทรงสังเกตเห็นในขณะนั้น ให้เมฆเหล่านั้นรวมตัวกันเกิดเป็นฝนตกลงสู่พื้นที่แห้งแล้งดังกล่าวได้ อันเป็นต้นกำเนิดของแนวพระราชดำริที่ได้มีการพัฒนาอย่างต่อเนื่องมาจนเป็นโครงการพระราชดำริฝนหลวงในปัจจุบันครับ อันนี้คือความเป็นมาของวันพระบิดาแห่งฝนหลวงนะครับ เดี๋ยวอีกสักครู่เรามาติดตามรับฟังถึงที่มาของโครงการพระราชดำริฝนหลวง ช่วงนี้พักฟังเพลงสักครู่ครับ